อือหือแม่นี่มันตู้เย็นหรือตู้เหม็นเนี่ย
ตู้เย็นสิลูก แช่ได้ทุกสิ่ง ไม่ต้องกลัวหมดอายุ
ยี่ช่วยพี่ด้วยนะบ้านใครเป็นแบบเนี้ยคอมเมนต์เข้ามาหน่อย
กินเหรอตู้เย็นไปเลยสิคะ
เย่ เย่
อย่า อย่าบ้าของของแม่ไปเลย
เออปล่อยมันไปเถอะแม่เดี๋ยวยักษ์พาแม่ไปหาของที่สดที่โลตัสเองเอามาเติมตู้เย็นกันแม่ไป ไปแม่ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้โหยักษ์ลูกที่โลตัสเขามีของสดขายเยอะขนาดนี้เลยเหรอลูกทั้งเนื้อสัตว์ผักผลไม้โอ้ยแม่ละละลานตาไปหมดเลย
โอ้ ใช่แล้วแม่ถ้านึกถึงของที่สดเนี่ยก็ต้องโลตัสนี่แหละแม่
ได้ขนาดนี้เลยเหรอ ยี่อยากได้ร่างแม่ ยี่อยากไปช็อปที่โลตัสด้วยอ่ะ
ขอบคุณนะโลตัส
อย่าลืมกดติดตามช่อง TikTok โลตัสกันด้วยนะ